จะทำอะไรก็ทำ
ตอนนี้ตั้งแต่พูดเลยพูดแบบเต็มปากตั้งแต่รัฐบาลชุดนี้มาประชาชนตายหมดเลย
ขายของยาก
หนึ่งอะไรรู้ไหมคะ อันนี้จากใจจริงเลยนะคะ ค่าไฟตอนลุงตู่อยู่เอ่อสมมติอันนี้บิลไฟเนาะเรายังไม่ไปจ่ายใช่ไหมคะคาเดือนอยู่ แต่ว่าเดือนใหม่นี้ยังไม่มา แต่ถอดหม้อไปแล้ว ทีนี้พอเราไปแจ้งไฟฟ้าไฟฟ้าบอกว่าเปลี่ยนให้เอกชนทำซึ่งสมัยลุงตู่อยู่ค้างสองบิลได้ค่ะ อันนี้หนูพูดออกจากใจเลยนะ
แต่นี่จ่าย จ่ายสองเดือน
ก็เมื่อ
อ๋อเหรอ
ควบ
วันที่ สิบเจ็ด เมษายนนี้ใช่ไหมคะที่ยาวหยุดยาวเทศกาลเนาะ
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่า
เอ่อยังไม่ได้ไปจ่ายคือคาหนึ่งเดือน แต่บิลใหม่ยังไม่ออก
อ่า อ่า
เออไอเราก็ว่าเดี๋ยวพอวันที่ สิบเจ็ด ปุ๊บเราจะรีบไปจ่ายเลย
อ่า
ปรากฏว่าบิลที่สองมาคือมาตอนเย็นวันที่ สิบเจ็ด
อ่า
สิบแปด เช้าเราก็ต้องควบสอง
อ่า
ทีนี้ถ้าไม่ควบสองไฟฟ้าก็มาตัดหม้อทีนี้บางคนคนแก่เขาถือมาแค่ห้าร้อยค่าไฟสามร้อยกว่าบาท ก็ต้องกลับไปอีก แล้วบางคนจากนี่ไปยี่สิบโลมัน
อืม
ซวยอีก
เป็นความรู้สึกว่า
ครับอืม
อ๋อ
มันเหมือนกับว่าตอนนี้ประชาชนเดือดร้อนอะไรกับเก่าเยอะ
ชีวิตมันลำบากจริงเนาะ อืม
กลับบ้านไปเอาตังค์ปรับสองร้อยไม่ใส่
เลย พูดได้เต็มปากเลย
แล้วค้าขายดีขึ้นไหมเขาบอก
หมวก
ไม่
ค้าขายดีขึ้น
ครับ
ไม่แต่ก่อนมี
ครับเรื่องจริงครับจริงๆนะไม่ใช่พูดเล่นเรื่องจริงเลย
สวัสดิการ
อืม
คนละครึ่งช่วงนั้นสะพัดมากสแกนเข้ามาเนี่ย
อืม
ขนาดลืมรัดเข็มขัดแป๊บเดียว
วันหนึ่งอ่ะหกเจ็ดพัน
อืม
ปรับสี่ร้อยบอกโอ้ยขอไอ้นิดหน่อยนิด
คืออย่างต้นทุนเราขายวันละหมื่นใช่ไหมคะ
อืม
ยังไม่ได้เลยนะ
ยังมีเงินในนี้แล้ว
แล้วสี่ร้อยเพราะว่า
อุ่นเครื่องแล้ว
เราจะทานพอหมุนละพอหมุนละ
ตำรวจมันก็มีรายได้จากไอ้ตรงนั้นเหมือนกันสามสิบ
ค่ะหกเจ็ดพันละ
อืม
บาทหรือเจ็ดสิบบาท
เงินสดอีกต่างหาก
อืม
อย่างนี้ใช่ไหม
คือทุนได้กำไรเห็นโอเค
อืม
มันก็เหมือน
happy แต่
อืม
เดิมเขาบอกว่าปรับก็มีส่วนแบ่ง
ตอนนี้ ไม่อยากพูดเลยค่ะข้ามมาบางวันยังไม่ได้เห็นทุนเลยเพราะมันไม่มีคนเข้าตลาด
คนไม่เข้าตลาดครับครับ
เห็นไหมคะเห็นไหมคะ
เห็นครับ
อืม
เหมือนป่าช้าเลย
ทุกคนเห็นวันนี้ ทุกคนเห็น
เหมือนป่าช้า